แม่บ้านเกษตรกรรวมกลุ่มทำปลาร้าหมักสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน จากการประสบภาวะวิกฤตน้ำท่วมและฝนแล้งค่ะ ที่บ้านหนองล่าหมู่ที่หนึ่งตำบลเหล่าบัวบานอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามค่ะได้มีการรวมกลุ่มทำปลาร้าสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ภายใต้ชื่อกลุ่มปลาร้าหมักหนองล่าม โดยมีนางทองม้วนศรีทัดยศเป็นประธานกลุ่ม ซึ่งปลาร้าของที่นี่ได้รับการคัดสรรเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปดีเด่นของอำเภอเชียงยืน ทั้งนี้ในอดีตบ้านหนองล่ามนะคะเป็นหมู่บ้านที่ประสบปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้งซ้ำซากทุกปี ชาวบ้านจึงใช้วิกฤตในช่วงน้ำท่วมจับปลามาทำปลาร้าทั้งกินเองและส่งขายในชุมชนใกล้เคียง ต่อมาได้มีแนวคิดรวมกลุ่มกันสร้างอาชีพผลิตปลาร้าเป็นรายได้เสริม โดยปลาที่ใช้ทำปลาร้าเป็นปลาที่จับได้จากแหล่งน้ำตามธรรมชาติ มีทั้งปลาช่อน ปลานิล ปลาดุก และปลาตะเพียน ซึ่งทางกลุ่มได้เปิดรับซื้อปลาจากสมาชิกและชาวบ้านทั่วไป สำหรับผลิตภัณฑ์ปลาร้าหมักหนองล่าม มีให้เลือกทั้งน้ำปลาร้าหมักบรรจุในไหเหล็ก ขวดโหลปิ๊บ และถุงพลาสติก นอกจากนี้นะคะยังมีผลิตภัณฑ์เนื้อปลาร้าหมักสับบรรจุกระปุก ปลาร้าบองสมุนไพร น้ำพริกปลาร้า และปลาร้าผง รวมทั้งได้ต่อยอดผลิตภัณฑ์โดยการนำปลาร้าหมักไปแปรรูปเป็นอาหารอย่างอื่น เช่น ปลาร้าทอด ปลาร้าสับ ปรุงรสสมุนไพร และน้ำปลาร้าพร้อมใช้ โดยรายได้จากการขายปลาร้าทุกชนิด ทำเงินให้กลุ่มได้มากกว่าเดือนละ หกหมื่น บาทค่ะ